แล้วใน สิบ กว่าพื้นที่นะครับที่ยังไม่พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับหนึ่งในนั้นคือจังหวัดลำปางนะครับถ้าดูแผนที่แล้วเนี่ยลำปางเป็นเป็นเหมือนกับไข่แดงของภาคเหนือตอนบน
ค่ะ เออ
คือรายล้อมอ่ารายล้อมด้วยจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อโควิด
เป็นจุกเดียวนะเออ
สิบเก้านะครับแล้วก็ทางจังหวัดเองก็พยายามยกระดับมาตรการคัดกรองอย่างเข้มข้นนะครับทางผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ที่เราคุ้นเคยกันจากปฏิบัติการถ้ำหลวงหรือที่เรียกกันว่าผู้ว่าหมูป่านะฮะเปิดใจกับผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยนะครับยอมรับว่าการป้องกันชาวลำปางเกือบ
ใช่ ค่ะ
แปดแสน คนจากโควิด สิบเก้า เนี่ยหนักหนาสาหัสกว่าเมื่อครั้งปฏิบัติภารกิจที่ถ้ำหลวงด้วยซ้ำนะครับเป็นยังไงติดตามกับคุณมนตรีตระกูลสมบัติมีรายงานเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
จากต่างจังหวัดเมื่อเข้าสู่เขตจังหวัดลำปางต้องผ่านด่านตรวจสุขภาพคัดกรองก่อนเข้าสู่พื้นที่ตามถนนที่เชื่อมระหว่างจังหวัดเข้าสู่ลำปางทั้งสี่สายหลักตรวจทุกคันวัดอุณหภูมิทุกคนเฉลี่ยวันละ สองหมื่น คันกว่า สามหมื่น คนเช่นเดียวกับชาวลำปางที่สวมใส่หน้ากากอนามัยเกือบทั้งหมดทุกชุมชนทุกหมู่บ้านมีการคัดกรองและเฝ้าระวังโรคโควิด สิบเก้า ให้เข้มข้นที่สุดในวันที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อแต่พื้นที่จังหวัดรอบๆพบผู้ป่วยเกือบทั้งหมด นายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางยืนยันว่าการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตลอด สอง เดือนผ่านการเรียนรู้เข้าใจโรค วางแผนสร้างความรู้ความเข้าใจให้ชาวบ้าน
เพราะฉะนั้นเชื้อโรคไม่มีสัญชาติไม่มีเวลา มองไม่เห็น แล้วเราจะรบกับเชื้อโรคยังไง สิ่งที่สำคัญที่สุด เราจะชนะเขาได้ นะครับเราต้องบอกว่ารู้เขารู้เรา กำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอต้องไปทำความเข้าใจกับลูกบ้าน ต้องต้องไปทำความเข้าใจกับลูกบ้านว่า เฮ้ยเชื้อโรคนี้ มันร้ายแรงนะ ทำให้คนลำปางเนี่ย ติดเชื้อน้อยที่สุด หรือถ้าติดเชื้อ คนลำปาง เข้าสู่กระบวนการสาธารณสุขได้
และแม้จะยังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่เตรียมพร้อมหากเกิดการแพร่ระบาดถึงขั้นเลวร้ายสุดทั้งทีมบุคลากรทางการแพทย์เครื่องมือแพทย์และโรงพยาบาล
เลวร้ายที่สุดของเราก็คือ ผู้ป่วยสี่ร้อยกว่าคนเครื่องช่วยหายใจสามสิบเครื่อง ถ้าเลวร้ายถ้าติดมากกว่านั้นเราเอาไม่อยู่แล้วเราสั่งชุดสำหรับหมอ ที่เป็นชุดพิเศษเลย อ่าอีกประมาณ สามสี่ร้อย หรือห้าร้อยชุด อย่างเงี้ยทางการแพทย์ก็ต้องเดินไป ในขณะเดียวกันทางการรณรงค์ในพื้นที่ก็ต้องไม่ให้เกิดแม็กซิมัม
ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ยืนยันไม่ได้ทำงานเพียงคนเดียวแต่ทุกภาคส่วนร่วมกันเป็นทีมลำปางช่วยคิดและตัดสินใจซึ่งให้ทุกส่วนแบ่งเป็นสองทีมหากเผชิญวิกฤตติดเชื้อโควิดแม้แต่ตัวผู้ว่าเองต้องมีคนทำงานแทนได้
ให้หมอแบ่งเป็น A กับ B ถ้าสมมุติว่านายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมาประชุมกับผม รองนายแพทย์ไม่ต้องมา ให้รองนายแพทย์อยู่ไปเลย แล้วรองนายแพทย์ไม่ควรจะเจอกับหมอ ถ้าเกิดผมกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดติด รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็จะได้รันงานไปได้ ถ้าผมติดรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะได้รันงานไปได้
ในการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า หากเทียบกับภารกิจปฏิบัติการช่วย สิบสาม ชีวิตที่ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่เชียงรายแล้ว ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ยอมรับวันนี้หนักหนาสาหัสกว่า เพราะครั้งนั้นผู้ประสบภัยมี สิบสาม ชีวิต คนช่วยเหลือมีนับหมื่น แต่ครั้งนี้ต้องป้องกันชีวิตคนเกือบ แปดแสน คน ซึ่งมีโอกาสเป็นผู้ประสบภัยได้ทุกคน
ถ้าถ้าถ้าถามผมมันยากกว่าเพราะว่า ทุกคนเป็นผู้ ประสบภัย ทุกคนเป็นผู้โอกาสจะเจ็บป่วยได้ แล้วทุกคนเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อรักษาตัวรักษาสังคมรักษากรอบอันอันนั้นคือ ถ้าเราพร้อมแผนดีเครื่องมือพร้อม ปฏิบัติได้ลุยเลย แต่ตรงเนี้ย มันเป็นการรบที่ ยังไม่แตกหักสักทียืดเยื้อ
ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ฝากทิ้งท้ายในวิกฤตโควิด สิบเก้า ถ้าเรามีสติเริ่มจากตัวเราครอบครัวเราไม่เข้าสู่ความเสี่ยง ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำร่วมแรงร่วมใจ เชื่อว่าคนไทยทั่วประเทศจะก้าวข้ามวิกฤตโรคระบาดครั้งนี้ไปได้ ไม่เฉพาะที่ลำปาง มนตรีตระกูลสมบัติ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน